การที่ไปเจอกองเลือดใหญ่เล็กแล้วแต่เมื่อสักครู่เราเห็นภาพกันมันไม่ได้ใหญ่มากแต่มันกระจัดกระจายอยู่หลายๆส่วน
ค่ะ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดตรงที่แขวนคอแต่เขาอธิบายว่าก็เขาเอาร่างลงมาปฐมพยาบาลไงมันได้ไหมฮะ
ค่ะ คือได้อยู่แล้ว แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันต้องหาแหล่งเลือดก่อน
อืม
แหล่งเลือดว่าไหลมาจากไหน เพราะว่าคนเราการแขวนคอตายอ่ะ ถ้าแขวนอย่างเดียวนะ
ครับ
มันไม่มีเลือดออกไหลแบบนี้ค่ะ หากจะมีมันก็จะเป็นมูกอ่ะ เลือดที่มันเหมือนมูกมันติดเลือดนิดหน่อย ซึ่งมันจะไม่มาหยดเป็นขนาดเยอะแยะ
ถึงมันจะไม่ได้ใหญ่แต่มันก็เยอะพอสมควร
ใช่ค่ะอันนี้มันมันมันหลายที่ ส่วนในการหลายที่เนี่ยจะตกโดยธรรมชาติ หรือเป็นการเพราะอะไรมันไปขยับไปโดน ทีมที่เกิดเหตุจะตอบได้แต่เพียงแต่ว่าคราวนี้ทำไม
อืม
น่าจะทีมที่เกิดเหตุหรือเปล่าที่ว่าตำรวจเขาให้ข่าวเมื่อวานว่าเป็นเลือดที่เกิดจากสัตว์แทะเนี่ยเรามีความรู้สึก
อ่าเขาพูดว่าเป็นสัตว์แทะมีรอย
โอ้โห
สัตว์กัด
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่แน่นอน
คือหนึ่ง ไม่ใช่ค่ะหนึ่งคือสัตว์อะไรมันจะกัดจนเลือดออกมากมาย
ขนาดนี้
อ่าสองคือคนเราตายแล้วอ่ะสัตว์กัดเนี่ยเลือดไม่ออกค่ะ ไม่ออกเพราะว่าเลือดมันหยุดแล้ว
เพราะว่าหัวใจหยุดเต้นอย่างเงี้ยเหรอ
หยุดเต้นไปแล้วค่ะ
เลือดเลือดไม่ไหลมันไม่ออกมาเลยเหรอฮะ
ไม่ออกไม่ไหลค่ะไม่ไหลค่ะ มันก็เลยแบบ อย่าพูดให้มันสับสนมากขึ้นไปกว่านี้เลยเพราะว่าครั้งแรกเราก็ยังไม่รู้มันคืออะไรอันนี้คือคร่าวๆค่ะ
ครับผม ครับ มีมีข้อความบางอันบอกมาบอกว่าแล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่เลือดประจำเดือนอันนี้อันนี้แซวนะฮะเพราะตอนแรกเขาไปพูดว่าห้องข้างๆมีผู้หญิงมีประจำเดือนอยู่แล้วเขาบอกอ้าวนี่เรือนจำชายไม่ใช่เหรอ ยิ่งสร้างความสับสนยิ่งพูดยิ่งงงกันไปใหญ่เลยนะครับอ่ะก็ถามนิดนึงฮะปกติแล้วในกรณีแบบนี้เมื่อเจอเนี่ยฮะ ถูกแล้วไหมฮะที่เขาต้องเอา ร่างลงมาก่อนแล้วไปตัดผ้าเพื่อเอาลงมาก่อนหรือว่า ห้ามทำอะไรเลยเพราะเพราะว่าคือ อย่างไหนควรเป็นสิ่งที่ควรทำฮะ
ความจริงมัน ใช้หลักเรื่องชีวิตก่อน
ครับ
ถ้าเราคิดว่าเขายังมีโอกาสรอดเขาก็จะทำ
อืม
นะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกอะถ้าน้ำแท้ก็บอกว่าปกติก็จะเจอก็ปล่อยแขวนไว้เลย
เจอคือปล่อยแขวนอยู่อ่ะเมื่อกี้อัยการน้ำแท้พูดผมก็เลยสงสัยว่า ควรปล่อยไว้แบบนั้นแหละหรือเอาลงมาถูกแล้ว
คือถ้า คือถ้ามั่นใจว่าตายแล้ว ครับมั่นใจว่าตายแล้วก็ไม่ต้องไปแตะโดยหลักก็ห้ามห้ามไปแตะเคลื่อนย้ายศพเพื่อให้มันคงสภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดในตอนตายเพราะการเข้าไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยมันเหมือนการเข้าไปปนเปื้อน
อืม อืม
ดี เอ็น เอ คนที่เข้าไปยุ่งมันปนปนเปื้อนหมดเลย
อืม
แต่ว่าถ้าถ้ามีโอกาสที่จะช่วยได้เขาต้องเลือกช่วยชีวิตก่อน
อืม
ครับเพราะฉะนั้นการไปตัดและช่วยชีวิตก่อนเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ รับได้ครับ
อืมรับได้ตรงตรงตรงนี้ไม่น่ามีประเด็นอะไรประเด็นที่ติดใจน่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการหนึ่ง
ถูกต้อง ครับ
สอง สาม สี่ขั้นตอนต่างๆตัวนั้นมากกว่านะครับอ่ะอีกอันนึงอย่างที่เขาบอกว่าตอนนี้ก็คือมีการดูเรื่องของพยานแวดล้อมอย่างเช่นบุคคลใดที่เข้ามาเยี่ยมเป็นคนสุดท้ายแล้วเจอกันอะไรแบบนี้ฮะ ในกรณีแบบนี้อาจจะยากนิดนึงที่จะบอกไหมฮะว่าคนคนนี้คือสาเหตุหรือแรงจูงใจที่นำไปสู่การฆ่าตัวตายหรือเปล่าหากแม้ว่านำไปสู่ตรงนั้นจริงคนคนนี้ถือว่ามีความผิดด้วยไหมฮะ
โดยปกติแล้ว มูลเหตุจูงใจที่ทำให้ฆ่าตัวตายเนี่ยอาจจะไม่มาจากสิ่งเดียวก็ได้
อืม
อาจจะมาจากหลายๆสิ่งแม้จะแม้กระทั่งการเสียเสรีภาพในคุกก็เป็นเป็นแรงกดดันอันหนึ่งที่มันมีสะสมมานานอยู่แล้วแต่ถ้าตัวเองเนี่ยมาพบว่าทรัพย์สินตัวเองเนี่ยที่ไปฝากคนนั้นคนนี้ไว้เนี่ยถูก
ครับ
คดโกงไปหมด
อืม
แม้เราไม่พูดนะครับว่ามันเป็นทรัพย์ที่ได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าเพราะว่าเขาถูกดำเนินคดี ตามยึดทรัพย์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ตอนนี้ผมว่าเราน่าจะไปโฟกัสที่ว่าใครที่ไปเอาทรัพย์เข้าไปแล้วฝากเขาไว้เนี่ยพวกนี้มีความผิดฟอกเงินหมดเลย
อืม อ่าเพราะว่าเอาไปอ่ะ
ใช่ครับต้องไปดำเนินคดีคนพวกนี้ด้วย
ครับผม
ที่ที่เอาทรัพย์ไปซ่อนไว้ครับ
ครับ
แต่เมื่อกี้คุณอันถาม ก็เป็นอันที่เคยอยากรู้เหมือนกันค่ะท่านอัยการ กฎหมายมันเขียนว่าใครที่ทำอันตรายต่อกายและต่อใจ
ครับ
มีโทษ
อืม
แต่เราไม่เห็นเคยเคยมีใครติดคุกหรือโดนลงโทษเพราะทำ
พรบทรมานใช่ไหมครับ
เอ่อไม่ใช่ค่ะเอ่อปวิอาญาทั่วๆไปเรื่องบาดแผล
อ๋อครับ กฎหมาย
ทำอันตรายต่อจิตใจอ่ะเนี่ยคือใช่ไหมไม่เห็นมีใคร
อืม อ่า
ครับ
ทำโทษ
คือเรามีแต่การทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
ครับ
เรื่องทำร้ายจิตใจเราไม่มีกฎหมายที่ดำเนินคดีครับ
อืม ไม่มีใช่ไหมฮะอย่างเช่นอ่ะถ้าสมมตินะสมมติผมไม่ได้บอกว่าในกรณีนี้นะฮะสมมติว่ามันมีการ
ครับ
อะไรสักอย่างที่ทำให้เราเห็นว่ามันเหมือนว่าจะมีการขู่บังคับที่ทำให้เขาถึงแก่แบบ
ครับเรื่องนี้มันมีในพรบทรมานแต่ต้องเป็นการทำโดยเจ้าหน้าที่
อ่า
โดยคนนอกไม่ไม่โดนกฎหมาย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ฉบับนี้บังคับครับ
อ่ะย้อนกลับมามีความพยายามของทางอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยฮะที่บอกว่าเขาถูกทรมานที่ก่อนหน้านี้บอกว่ามีการทำร้ายร่างกายมีการพยายามจะแจ้งอขอความช่วยเหลือจะดำเนินคดีมาก่อน
ครับ เรื่องมันเกิดตั้งแต่สิบมกรานะ
มันก็เลยมา อืม ครับ
มันเกิดมานาน
อืม
นานมากแล้วเขาก็ไปเซ็นเซ็นรับรองเซ็น
ถอน
ยอมความกันหมดแล้ว
อ๋อยอมความกันไปหมดแล้ว
ครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยทางผมได้ข้อมูลจากทางราชทัณฑ์ด้วยก็คือว่า ผู้กำกับโจ้เนี่ยไปหาเรื่องเขา
อืม
คือเหมือนกับไปสร้างหลักฐานไปขู่ดำเนินคดีกับราชทัณฑ์เขา
อืม
ไปแบ่งใส่เขาก็คือไปสร้างเรื่องเท็จอะสรุปง่ายๆอันนี้คือคืออีกมุมนึง
ครับผม อ่าในอีกมุมหนึ่ง
หนึ่งนะครับที่ที่ได้ความมาจริงๆแล้วไม่มีการทำร้ายเพราะว่าการทำร้ายนักโทษเนี่ยตามพรบราชทัณฑ์เนี่ย
ครับ
จะต้องทำร้ายได้เฉพาะใช้กำลังได้เฉพาะตอนหลบหนีหรือว่า ในการป้องกันตัว
อืม
นอกนั้นใช้กำลังไม่ได้เลย
ครับผม ครับอ่ะแต่มันมันมีข้อมูลมาอันหนึ่งนะครับอ่าอย่างเช่นบอกว่าอ่ามีการไปแจ้งความไว้แล้วก็มีความพยายามในการที่จะเข้ามาทนายความเนี่ยนะฮะอ่าจะมาเหมือนกับพนักงานสอบสวนของสน.ประชาชื่นนะฮะจะเข้ามาเพื่อที่จะมาสอบถามหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ปรากฏว่าทางเรือนจำไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปสอบปากคำผู้กำกับโจ้อันนี้ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของเขาไหม
คือในในการเข้าไปเนี่ยถ้าเป็นมันมีระเบียบของราชทัณฑ์นะครับว่าการเข้ามาเนี่ยต้องให้ผบ.อนุญาต
ครับ ผบ.ของเรือนจำ
ของใช่ผบ.เรือนจำครับผู้บัญชาการเรือนจำนะครับแต่การเข้าของพนักงานสอบสวนเนี่ยถ้ายังไม่เข้าแบบเป็นคดีนะครับ
ครับผม
ก็ก็ต้องขออนุญาต
อืม
แล้วทีนี้ทางทางเรือนจำก็เลย สอบถามว่า แล้วมีการมอบอำนาจจากผู้กำกับโจ้หรือยังให้ให้เข้ามาทำเรื่องนี้ก็เลยขอเคยเลยตีหนังสือกลับไปขั้นตอนก็เลยช้าอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คืออันนี้คือผมให้ทราบว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
อืม ขั้นตอนที่ควรจะต้องเป็นมันคืออะไร
ขั้นตอน ครับแล้วก็ในตอนในการเข้าครั้งนี้แต่ถ้าเป็นพบว่ามีการทำความผิดแน่นอนเนี่ยครับ
อืม
จะเข้ามาขอหมายค้นเข้ามาเลยเข้ามาได้ครับไม่มีใครขวางได้ครับ
ครับผมนะฮะอ่ะส่งท้ายสั้นๆครับคุณหญิงคิดว่าณตอนนี้ประเด็นไหนฮะที่ น่าจะเป็นประเด็นที่เราควรจะตั้งคำถามที่เป็นคำถามที่ดีในการติดตามข่าวเรื่องนี้ต่อ
เฉพาะคดีนี้นะคะ
ครับ
ก็ควรจะให้ ความรู้เขาเรียกให้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เป็นตัวพูด
อืม
ซึ่งหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจะต้องตรงไปตรงมาเป็นกลาง คุณหมอทั้งหมดรวมทั้งการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานอย่าพูดกันทีละท่อน
อืม
มันจะทำให้สังคมไม่ไว้วางใจแต่ว่าภาพใหญ่อยากฝากไว้ค่ะ การเสียชีวิตในการควบคุมของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยจะต้องสร้างระบบที่มีความโปร่งใส ถอดบทเรียนจากกรณีนี้ไม่ใช่แถลงนู่นนี่แล้วมันยิ่งพันตัวเองเข้าไปแล้วก็อย่าใช้เรื่องอื่นเข้ามาบดบังวิทยาศาสตร์
ครับ
วิทยาศาสตร์มันไม่โกหกค่ะ